อะเอ เจอแล้ว ไปไหนมา ตอนเช้าๆ ไม่เห็นเลย โอ้ หิว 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 ไม่ต้องถาม จะกิน โอ้ย กินโชว์ กินโชว์ อ่ะ มีตัง ตีลังกาดูสิ จะได้วิวปังๆ เร็ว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  หยุดกินก่อน ตีลังกาให้ดูหน่อยเร็ว อยากได้วิวปังๆ อ่ะ ฮะ โอ้ย หมุนหน้าหมุนหลัง กินอะไรอีกเนี่ย ใครเอามาให้ ฮะ อร่อยไหม แฟนไปไหน ทำไมไม่เรียกแฟนมากินด้วย นี่ มีข้าวเหนียว เอ้า ไปแล้ว ถามถึงแฟนหนีแล้ว โน่น กินอะไรสูงขนาดนั้น มา มาเอาอีก เอาอะไร เอา ข้าวเหนียว ของโปรดประโยชน์เยอะ กินแล้วอ้วนนอน